ครับวันนี้ มีดีทุกเวลา ชาแนล นะครับ จะพามาดู วิธีการปูกระเบื้อง ผนังห้องน้ำนะครับ กระเบื้องกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับ ช่างเขาก็จะใส่ปูนปูนกาวนะครับ ปูนกาวแล้วก็ ดูแนวระดับนะครับ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่ที่ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แนวแนวนี้นะครับ ที่เห็นอยู่เนี้ยก็คือแนวฝ้าที่ช่างฝ้าเขาทำนะครับ ช่างคนเดิมเขาทำไว้นะครับ ก็คือมันมันจะเป็นโค้งๆนะครับ มันมันจะทำให้เห็นช่องว่างอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่คือจุดที่ เขาเรียกว่าช่างไม่มีเลเซอร์ <laughs> ช่างไม่มีเลเซอร์เขาทำไว้นะครับ ทีนี้พอมาดูมาดูมาดูการเข้าปลั๊กเข้าอะไรเนี่ยครับ ก็คือจุดจุดที่มันมีปลั๊กอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยคือคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ห้องน้ำเหมือนกันนะครับ จุดจุดรับน้ำจุดก๊อกนะครับ เรามาดูนะครับ ก็จะ เสมอกัน ก็จะเรียบเสมอกัน ก็ประมาณนี้นะครับ เรียกว่าโอเคนะครับ